สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งเจ็ดเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เป็นไม้พยุงทั้งชุดนะคะ เล่มนี้ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นมีดพร้อมฝักนะคะ เป็นไม้พยุงทั้งชุดนะคะ ปกติขายอยู่ที่ สองพัน นะคะ วันนี้มาจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากมีดจริงนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นไม้พยุงทั้งชุดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ถ้าแบบ โอนนะคะ ลูกค้าสนใจทักแชทหรือปลายทางก็ได้นะคะ สะดวกทั้งสองอย่างนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สองนะคะ ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนานะคะ เอ่อ หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ห้านะคะ เป็นแลมโบ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่หกนะคะ เป็นมีดแร่นะคะ หั่นเนื้อหั่นผัก หั่นเนื้อปลากระดูกปลากระดูก ไก่หรือว่ากระดูกหมูนะคะ ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับแม่บ้านมากๆเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มสุดท้าย ความยาวของมีดนะคะ อยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ มีดทั้งเจ็ดเล่มเปิดใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่ม รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ รีวิวจากมีดจริงสินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือ add LINE ได้เลยนะคะ หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ